สภาพอย่างนี้ไม่น่าจะออกกำลังกายได้เนาะ มันต้องอย่างนี้ คนออกกำลังกายร่างกายมันต้องกำยำ โคตรใหญ่ วันนี้ก็อยู่กันในแมปนี้เลย ที่เห็น strength หนึ่งหมื่นเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งเริ่มเล่นนะ ฟาร์มมาก่อนหน้านี้แล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง กว่าจะได้ strength หนึ่งหมื่นเนี่ย โอ้โห อย่างนาน strength เนี่ยใช้ rebirth อย่างเงี้ย <laughs> rebirth เพื่ออะไร แล้วมันได้อะไร เนี่ย พูดถึงก็มาเลย สามารถเปิด trade ได้ แล้วก็ปลดล็อกประตูต่างๆ พูดถึงก็ได้มาละ <laughs> สัตว์เลี้ยง โอเค ได้มาละ บวก สิบสอง speed บวก แปดสิบ อัญมณี แล้วก็บวก หกร้อย strength กดใช้ไปเลย ก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยละกันที่ให้สัตว์เลี้ยงผมมา ซึ่งหวังว่าจะช่วยในการฟาร์มได้เยอะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องประตู ประตูนี้ใช้สาม rebirth แต่ละประตูก็จะใช้ rebirth ไม่เท่ากัน มันจะมีประตูหนึ่งที่ใช้หนึ่ง rebirth ที่เราจะไปได้ สกายยิมประตูหนึ่ง rebirth ไป ก่อนจะไปออกกำลังกาย มาดูตู้สุ่มก่อนเลย สุ่มครั้งหนึ่งใช้ สองพันห้าร้อย ลองดูสักครั้งนี้ ได้ตัวนี้มา เหมือนกันเลย น่าจะคนละระดับกัน ก่อนนี้มันบวก strength เท่าไหร่เนี่ย บวกครั้งหนึ่งเจ็ดร้อย strength ก็เยอะอยู่นะ rebirth ครั้งที่สองใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไปฟาร์มกัน ยกน้ำหนักบวกเจ็ดร้อย วิดพื้นบวกเท่าไหร่ วิดพื้นบวกหกร้อยเอง อะไรวะเนี่ย โอ้โห กระทืบ ไปฟาร์มกันต่อ มีสัตว์เลี้ยงกับไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ย ต่างกันเหลือเกิน แป๊บเดียว strength เก้าพันละ จะหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ย เออ ไวจัดจัด หมื่นหนึ่งละ ไป rebirth แล้วทำไม rebirth มันต้องตายด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจ ตัวผมมันวิ่งช้าเหลือเกิน เดี๋ยวมา train วิ่งก่อน เอา speed ให้เยอะเลย เดี๋ยวฟาร์ม speed ก่อน ให้ได้สักหนึ่งพัน จะดูว่ามันจะเร็วขนาดไหน อ๋อ ไอ้หนุ่ม อะไรของเองเนี่ย เออเฮ้อ โอเค speed หนึ่งพันละ เออ มันยังดีกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> เมื่อกี้จะไปไหนแล้วนะ ประตูนี้ ยี่สิบห้า rebirth เป็นอะไรวะน่ะ <laughs> และดูตัวกับที่ยกน้ำหนัก ไม่ได้สมส่วนกันเลย ขอขยายขนาดแป๊บ สักสามดีไหม สามกำลังดี โอ้โห <laughs> ยกขึ้นไหมน่ะ บวกเจ็ดร้อยหกสิบห้า หนึ่งหมื่นสอง ไป rebirth ครั้งที่สาม อ้าว ผมหายไปไหนวะนะ หัวโล้นเลย <laughs> ทำไมมันกลับมาเดินช้าอีกแล้วอะ speed ก็หนึ่งพัน เออ ไม่เข้าใจอะ <laughs> ประตูนี้ฟาร์ม rebirth เข้าได้ละ เฮ้ย อะไรวะน่ะ โคตรใหญ่เลยดูดิ โอ้โห ใหญ่กว่า map อีก <laughs> จะใหญ่ไปไหนวะน่ะ ใหญ่จริง บวกเท่าไหร่ บวกแปดร้อย ได้อยู่ rebirth เท่าไหร่นะ ครั้งต่อไป หนึ่งหมื่นสาม ได้เก้าพันละ หนึ่งหมื่นละ ล่าสุด ตัวทะลุ map ไปแล้ว <laughs> หมื่นสามละ ไป rebirth น่ะ หัวโล้นอีกแล้ว <laughs> เออ เมื่อกี้ลืมดูตู้สัตว์เลี้ยงเลย ประตูสาม rebirth เนี่ย สุ่มครั้งหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ทำไมมันถูกกว่าตู้หนึ่ง rebirth ไป ลองดู แล้วไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วยนะ ต้องไปดูด้านในว่าได้ตัวไหน <laughs> ได้ Yellow King มา บวก strength สามสิบสี่ Yellow King ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่าไม่ต้องไปสุ่มให้มันเปลืองเพชรแล้วเนาะ ประตูต่อไปที่เราจะไปได้ประตูไหน ยี่สิบห้า rebirth หรือเปล่า ประตูนี้ เจ็ดสิบห้า ประตูนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลย ประตูต่อไปของเรา ไปฟาร์มมา สิบ rebirth แล้วค่อยมาเจอกันประตูนี้
A few moments later.
จากที่ลองลองมา ผมว่าการยกดัมเบลเนี่ย คือการฟาร์มที่ดีที่สุด มันอาจจะได้น้อย เนี่ยครั้งหนึ่งหกร้อย แต่ความถี่ที่ได้มาคือมันถี่ แต่ถ้าไปยกน้ำหนักตามเกาะต่างๆ มันจะได้เยอะ แต่มันนานกว่ามันจะมา สู้ยกดัมเบลเนี่ยไม่ได้ ตอนนี้ก็ rebirth ครั้งที่เก้าแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน strength ขาดอีก หกพัน strength หนึ่งหมื่นเก้าแล้วไป rebirth ไปดูประตูสิบ rebirth กัน ประตูสิบ rebirth ทีมอะไรนี่ น็อกโลกเออ <laughs> หาตู้สุ่มก่อนเลย ครั้งละแปดพัน มีอยู่หมื่นหกได้สองครั้ง ไป เนี่ย แล้วมันไม่โชว์ตัวด้วยนะ ว่าเป็นตัวอะไร ต้องมาลุ้นอีกทีในกระเป๋าเนี่ย เอ้า ได้อะไรอ่ะ อ๋อ มันมี skin ด้วยใช่ไหม อ๋อ โอเค อีกสักครั้งนึงไป เผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมา ขอตัวนะ ไม่เอา skin ถ้ามันไม่โชว์ตัวอย่างนี้ skin มาหรือเปล่า ไม่ใช่ skin สัตว์เลี้ยง โอ้โห robot มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเก้า strength แล้วก็บวกเลือดสิบสาม โอ้โห หนึ่งหมื่นหก หายไปในพริบตา เฮ้ย skin อะไรวะน่ะ เนี่ย กลับมาเดินช้าอีกละ โอ้โห โคตรเซ็งเลย ก็วันนี้สำหรับแบบนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วก็ไปเปิดประตูสุดท้ายกัน ถ้าไม่ขี้เกียจฟาร์มนะ <laughs> ก็เป็นว่าคนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ